ฮัลโหลครับพี่พี่นี่ผมเปล่าพี่
ได้ยินได้ยิน
ไม่
แรงค์แกนนี่ขึ้นยากไหมพี่
ไม่รู้ครับ ผมไม่ใช่รหัสผม
คุณ
ก็มึงเป็นคนขึ้นไหมล่ะไอ้ควาย
โง่ไอ้นี่ก็โกงโง่อีก
ก็ ก็ ก็ถ้ามีตี้
ไอ้เหี้ยบอกว่าไม่ใช่รหัสผมแต่ตัวเองเป็นคนขึ้น
ก็ถ้ามีตี้มันก็เล่นได้เลย
มีตี้แบบมีเวลา
โอ้ขนาดผมมีตี้แต่ไม่ใช่ตี้ประจำนะพี่ขึ้นหนึ่งดาวยังขึ้นยากเลย
ก็ต้องมีตี้แบบมีเวลารักษาแข็งแข็ง เล่นทางเล่นทาง
ต้องมีตี้ที่มันเป็นตี้เก็บแต้มอะตี้ที่แบบ safe safe ให้เราอะให้เราแต้มบวกอะ
งั้นผมก็ต้องไปหาตี้ใหม่แล้ว
คุยกันในตี้เองก็ได้ว่าควรเล่นยังไงอะไรไง
ถ้าแบบอยากมีตี้ตึงๆต้องมีผลเยอะนะ ลอง มีผลกับจริงๆเฮ้ยไม่มีใครเล่นกับกูเลย ไปละ ลงคนเดียวเลยละกัน อืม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 
วันนี้วันตอนแรกมันอยู่แต้มเท่าไหร่อะ900 910หรอเธอ
เลน
เออ
สองตี้เลยเลน
เก้าร้อย กูได้มา300เองเหรอวันเนี้ย ถ้าถึงไหมวะ200เหรอ สามสามดิ
เลนกูเป็นสองตี้ว่ะเลนเพื่อน เพื่อนกูโดนตีหนึ่งเต็มเลยเพื่อนตีกะตีเป็นด้วยเพื่อน
แล้วมึงไปลงไหนอะกูลงบาลีเอาบาลี
กูก็ลงใกล้ๆมึงนั่นแหละเพื่อน ไม่ถึงมึงมากหรอกเพื่อน
เนี่ยบาลี
เลน เฮ้ยโดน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 
แต่ได้บาลีแล้วกูไปช่วยอ่ะ
ไอ้เหี้ย แม่งตัวกูยับไอ้สัตว์เดี๋ยวแม่งเจอกูเบบี้สมาย
เบบี้
คือไม่มันไม่ได้เป็นอะไรเลยกูไม่มีปืนไอ้สัตว์กูลงมากูมีคากระบอกเดียวอ่ะไม่มีของแต่งด้วย แล้วเอาไปยิงกับมันแม่งคือมันไม่ได้มันปืนกล
เอามันป่ะเธอเอามันป่ะที่เป็นป่ะที่เป็นป่ะ
ที่ ไกลไกลที่ไกลที่ไกลกูโดนยิงหลัง กูไม่มีปืน
อยู่ไหน
ถ้ากูมีปืนมันก็โดนกูแล้วกูไม่มีปืนเฉยเลยเมื่อกี้กูรู้ ในศพกูมีเหรียญอยู่อ่ะ
ส้มไม่ต้องดีดขึ้นบนนะส้มดีดลงล่างประมาณตรงกลางๆรถอะจะยิงโค้งให้
มึงยิงมัน มึงยิงมันตายน่าจะมีเหรียญอยู่ มันไม่ได้เป็นอะไรเลย ดูดิ
ดาวหนึ่ง
มันดูของง่ายๆเลย
ดาวสอง
ดูก่อน
ใต้ตีนมีอีกตัวออกส้ม หัวบาวันอยู่โน่น ดาวหมดตี ไปช่วยมาดิ
พี่ ไม่เป็นอะไรหรอก
ไม่มีเกาะด้วย
ส้มไปชุบมันเถอะเห็นด้านล่างมีเหลือเยอะ เราศพไอ้ตัวผู้หญิงด้านล่างด้านล่างด้านล่างเดียว เหรียญบึ้มอ่ะบอกเลย เมืองเชียเนี่ย ศพด้านล่างขวาเออ นั่นแหละ
ไม่มีเลย มันมีเป็นนั่นอ่ะไอตี้เนี่ยไอตัวหัวปลาวันก้านทองน่ะ
ไม่ได้เก่งอะไรหรอก เก่งเพื่อน มันมีคำของไม่แต่งเอาอะไรไปสู้กับมัน
ก็มีเหรียญปะ
ระดับส้มเหลือ นี่ไงเลย
อีสอง
โอ้ยมีตัวขับรถหนี
ยังไงหนีละไม่ทันละเลน ไปดีดตามยิง
เสียงมันขับมาทางซ้ายอ่ะนี่อยู่ปั๊มน้ำมันส้มกดล่างหน่อยอยู่ตรงปั๊มน้ำมัน
ด้านล่าง
เจ๊ดีมาเจอที่ใหม่
ทันแล้วบีบมาเจอตัวด้วย
ให้ผมตามไหมเนี่ยพี่
ดาวหนึ่ง ข้างบนดาวข้างบนดาว
ผมมี3 เหรียญไหมว่าจะ
พี่ตี
ทำมัน
เหรียญหนึ่งอยู่
เฮียโดนรถแล้วเม็ดนึง
ให้
ไม่แตกเหรอ
เออ
บ้านหน้ามีพี่
ปล่อยปล่อยไม่
พี่
อะไร
ล็อกให้อยู่อ่ะ
เขียนที่
พี่
ที่เขียนที่
มีสองแป๊บนึงด้านหน้ามีตัว ตาย
แต่พี่
ก็มีกี่เหรียญอ่ะ
บ้านไม่มีเหรียญพี่พี่เอา snipe เปล่า
เอากระสุนครับ
AW ตรงศพผมเลยพี่ เอ่อ
เอาแค่กระสุน
ครับกระสุน snipe กับ AW ครับ
ไหนมีเหรียญไหมกี่เหรียญ
ผมมี7 เหรียญครับเดี๋ยวผมไปช่วยก็ได้
มีตัวชุบหอนาฬิกา
ถ้าผมเล่นพลาดหรือว่าโดนอะไรผมขอโทษเลยพี่
ทำไมคีย์บอร์ดเวลามีอะไรติดแล้วมันออกยากจัง ถ้าปอนจะไม่ทำอะไรยันเกมสุดท้ายปอนก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ ดาวดาวบนฟ้าส้มสอยดีบนฟ้าโรยลงมาสามสี่ตัวเลย ดาวดาวตัวซ้ายดาว นี่แหละละ
ตรงตู้คอนเทนเนอร์ข้างหน้ามีพี่ ตรงถังแดงอะ
เนี่ย
ไม่เบอร์สี่ช็อตครับ
โอเคครับ ฮัลโหลครับพี่นี่ผมเปล่า
ได้ยินละครับ เป็นวันผมเลยแต่ผมเป็นไม่ค่อยบ่อยมั้ง โดน152
ดาวดาวดาวพี่ เอาให้บอลได้พี่สองลูก
เอาเที่ยวเลย
เตะกองศพเลย
พี่เรียกว่าผมพี่นี่พี่อายุเท่าไหร่
อายุ16เองพี่
เท่ากัน มีไอเบอร์สามอายุ14คนเดียวเด็กน้อย
แต่มีคนบอกว่าเสียงผมใหญ่เหมือนคนอายุ20แบบนั้น
ไม่นะ เรา
เฮ้ยหลังมา
เห็นละ
เดี๋ยวเป็นหนึ่งนะ
หลังโกดังสุดนู่นเลย พอแต้มหนึ่งอีกตัวหนึ่งเจ็บมาก ตันเล็ก ดาวขวาดาวอีกหนึ่ง เอ้าตรงนี้มันมาชุบกันได้ไงเอ้า เอ้าตรงนี้มันมาสองตัวเลยเหรอ มาตอนไหนวะเนี่ย จำได้ว่ายิงมันดาวแล้วอะ
ทุบเองปะ
ฮะ
มันทุบตัวเองค่ะ
ไม่มันอยู่ตอนแรกอะมันมีตัวเดียวแล้วพอเขาวิ่งไปจะไปซับมันมีสองตัวไอ้เหี้ย อยู่ข้างบนตัวหนึ่งข้างล่างตัวหนึ่งอะข้างบนอะเกาะปิวเลยยิงแตกไปแล้ว แล้วก็โดนในเอ็นหลอยจากข้างบนหอ ระวังด้วย นั่น ไม่ได้ตึง มันไม่ได้เก่งเลยข้างบนตัวหนึ่งอะข้างล่างอีกตัวหนึ่งที่มันวิ่งหนี
เจ็บเจ็บเจ็บ ดาวพี่ดาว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 
นี่ไงตัวหนึ่งเฮ้ยไม่ใช่
อยู่ตู้ชุบอยู่ตู้ชุบหน้าบ้านฟ้าขาว สองตัวสามสาม
เฮ้ยที่มันหรือเปล่านะ
มันมีตัวหนึงดีดไปหอดูดาวแล้วพี่
หัวแตกหนึ่งหัวแตกหนึ่ง
มีตัวดีดไปหอดูดาว
กูดีเลย
ดาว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 
กระสุนดีเลยแป๊บนึง
มันตายแล้วมันตายหมดแล้วส้มเธอ มันตายหมดแล้วเธอ
ออน
เดี๋ยวมีตัวชุบกันเมื่อกี้มันไปหอดูดาวตัวหนึ่งดีดไปยิงไม่ทัน
ใครมีเหรียญเยอะไหมอะแลกเกาะสามให้หน่อยดิ
เอาไหมล่ะมีอยู่ประมาณ12เหรียญ ให้ลอง
จากไหนวะน่ะ
น่าจะป้อมนะจากสภาพ เออสะพานนะอยู่สะพานอยู่สะพาน
เข้าวงดีกว่า25 คนเดี๋ยวโดนดัก เล่นเลยเดินกันเลยก็ได้เดี๋ยวเซฟให้
ใครเปิดไฟทำไมปิดไฟอีกแบบให้ลูกแมว
เออเบอร์สามเอายาเปล่า
มี
มียาอยู่12กล่องอะถ้าจะเอายาก็มา
โอ้ยทำไมว่าไทย
เอาไว้ใช้เลยพี่เอาไว้ใช้เลย โอเคพี่ สองกล่องก็ได้ เฮ้ยขอคิวในอยดีได้คิวเดียวเองเพื่อน โอ้โหมีเหรียญ29เหรียญอ่ะไปแลกอะไรไหม แม่ง
กลางวงพอดีเลย ส้มโดนอ่ะ
เฮ้ยเต็มเลย
โอ้ตรงนี้ดาวไม่พักเลยแล้วมันก็ชุบไม่พักเลย
ดาวหนึ่ง
แบบผู้ชาย
เธอโดนเขาสามตัว มันดาวไม่พักเลยอ่ะ เนี่ยดาวอีกแล้ว กระสุนสไนจะหมดแล้ว ส้มใจเย็นกำลังมาช่วย เดี๋ยวยิงตัวลอยให้ ไม่เห็นเนาะ เฮ้ยเดี๋ยวทำไมโดนหัวไม่พักโดนหัวไม่พักเลยตัวล่างมันไม่ยอมตายอ่ะส้ม
ที่ ของของพี่ เฮ้ยขอที่ โอ้โห
เจ็บเจ็บ
หนึ่ง
ดาวดาว
ไม่มี
ข้างบนมียานะข้างบนมียานะเบอร์สามถ้าเจ้ายา
ไม่พี่เอาเลย
ส้มหลังเข้าหลังเข้าส้ม
มีเป็นสุดแล้ว
หลังดาวหลังดาว
คนไปในหมดวะกูไม่ได้คิวเนี่ยกูได้
อยู่ตรงเนี้ยตรงเนี้ยปอนเพียบเลยอยู่แต่ตรงเนี้ย
แต่กำลังไปเพื่อนเราก่อนเพื่อนไอ้เพื่อนของกูกูก็
ขับรถลงมาช่วยส้มก่อน ในโรงงานก็มี แต่ส้มก็มีเยอะเลย
เออ เดี๋ยวเอาตรงนั้น
โอ้โหเข้าสองนัดแม่งซองยาวกดกูหมดแม็กเลย
ไปดูเอา
ไอ้เหี้ยหลังต้นไม้กูก็โดนมันลาด เอาระเบิดกูไม่ต้องเจาะเอาแม่งดี
อีกรอบ
ซ้ำดิ
โอ้ ไอ้เหี้ยกูมาทำไมวะ
พอพอ
อยู่เดี๋ยวไปชุบเองอยู่ในโรงงานมีนะแป๊บนึงเปลี่ยน
ไม่ต้องทุบเล่นเลย
โอเค อยู่ในโรงงานอ่ะเมื่อกี้กูเห็นมันบวกกันอ่ะ โคตรนัวเลย
ได้มันบอกกันอยู่มันบอกกันอยู่ดักวงได้ดักวงได้
โอ้แล้วแม่งมันปิงอะไรไม่รู้อ่ะตั้งไอวอลไปดีเลยกูดาวแล้วแม่ง
มันเป็นที่เซิร์ฟใช่ คน พี่อาซันบอกแล้วว่ามันไม่ได้เป็นที่เน็ตเรามันเป็นที่เซิร์ฟเขาก็เป็นเมื่อตอนกลางวันอ่ะ
กูต้องมาเป็นเวลาที่กูเล่นตอนนี้ตลอด
เอ๊ะ โอ้โหโดนหลอย
เกมมันอัปเดต patch ใหม่มาแล้วเซิร์ฟแม่งโคตรจริงอ่ะ
มาครบตรงนี้ได้นะคนหนึ่งอะถ้าจะครบอะ
เฮ้ย
เฮ้ยปอนปอนอย่าพลาด
เอง
ปาระเบิดช่วยอยู่ปอน
เฮ้ย
ดาวหนึ่งปอน
เรา เพื่อน
มาซ้ำมาซ้ำ
เราเองเพื่อน เอง
ในศพมีไอวอลเยอะนะในศพมีไอวอลเยอะนะไปเก็บเลยในศพอะ
แรงให้ตัว โอ้เพื่อนมึงก็เกินไปปะ
ขอโทษขอโทษ
ไอเลนมันยิงเข้าหัวไปแล้วไง
มึงก็ปล่อยก็ได้ปะ
เอาเลยดิสองตัวเนี่ย กูไปละ
ในโรงงานหมดแล้วเหรอ
แล้ว
ไม่รู้อ่ะในลองดูในนั้นแต่มันตายเลยนะตัวที่เขายิง
ไม่เมื่อกี้ไม่รู้อ่ะกูตาฝาด
หมดแล้วมันมีแค่สองมาสอง มันมาสามเอายิงตาย
ไม่เมาส์
ไปเลย
แกนวายตอนไหนไม่ว่าจะ เข้าเดินแต่ทำไมเมาส์มันถึงตก
เปิด
อยู่ซ้ายหนึ่งตัวอยู่ซ้ายหนึ่งตัวมีซ้ายหนึ่งตัว
เอ็มโฟโดดยิงได้
โห
ปอน
หัวทุกเม็ด
ปอนกูไม่มีไอวอลกูมาใครกูไม่ตั้งหรอกอ้าวไอวอลหาย
เอ้าเฮ้ยถึกเกินไปป่ะน้อง
ไก่ตัวเดียวปอนเอาไม่ลง
เอาเลยเมื่อกี้มัน โอ้ยเหี้ยบวก13เว้ยไอ้เหี้ย บวกน้อยจัด ให้ได้ จากจะเอาคุณ
อ่ะ
5 วิเล่นปะ
เล่นให้ แล้วแต่
มาใหม่100 100 100 รถไม่จะแหลก ฟ้า